ห้ามพลาด ตุ้ย ธีรภัทร คัมแบ็กละครในรอบหลายปี ล่าสุดประกบคู่นางเอกคนนี้ ห่างหายจากการแสดงละครไปนานหลายปีเลยค่ะสำหรับพระเอกหนุ่ม ตุ้ย ธีรภัทร แต่ล่าสุดนี้แฟนๆก็สิ้นสุดการรอคอยแล้ว เมื่อตุ้ย ธีรภัทรกำลังจะมีละครกำลังจะออนแอร์ให้ได้รับชมกันอย่างละครเรื่องกักนักรักซะเลย Don't Touch My Dad ประกบคู่กับนางเอกคนสวยอย่างโดนัทมนัสนันท์พร้อมด้วยนักแสดงรุ่นลูกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมนัสพรชาญเฉลิม ชนิดดาวอนเดลู และณัฐยาองค์ศรีตระกูล รวมถึงเมียเก่าอย่างนิโคลเทลิโอ โดยละครเรื่องนี้กักนักรักซะเลย Don't Touch My Dad จะลงจอให้ได้รับชมกันทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ